Zombie Apocalypse.
ต้องขอกล่าวสวัสดีเพื่อนๆพี่น้องชาวเกมเมอร์ทุกคนนะครับ วันนี้ผมนาย Pop Xman ก็อยู่ในเกม Magic Rampage <laughs> เออไม่เล่นนานเลยครับ ก็ไม่รู้ว่าอะไรเป็นอะไรแล้วนะ เดี๋ยวผมจะขึ้นไปดูด่านข้างบนหน่อยนะครับว่าเขาเปิดหรือยังนะครับ นี่ด่านที่ สี่สิบห้า นะครับ ยังไม่เปิดนะครับ เป็น Coming Soon นะอ่าโอเค วันนี้ไม่รู้ว่าเล่นตามใจเราอะ <laughs> ผมก็จะเข้าไปที่ ชึบไปก่อนเอาละครับ วันนี้ผมก็จะมาตามหาอาวุธนะ ที่เขาเรียกว่าแม่งโคตรดีในเกมนี้เลยโคตรจะเจ๋ง มันก็คือ Silver อะไรอะ Double อะไรอะอะไรอะ Dragon นะ <laughs> อ่านงี้ว่าแดนเกนเปล่าอ่าแปลว่ากิบนะครับอ่าไม่รู้ว่าผิดป่ะนะ ถ้าผิดก็คอมเมนต์ข้างล่างเลยนะ แต่อย่าว่ากันนะ เพราะว่าภาษาอังกฤษผมเก่งจะจัดนะ <laughs> จะบอกให้อ่าก็คือเป็นกิบคู่นะครับ อ่านี่เห็นไหมรูปร่างมันจะติดกันอย่างนี้นะครับ เข้าไปเลยดวลกันนิดนึง ชึบ easy ก่อนนะครับ เอาละครับ ผมก็เข้ามาแล้วนะ หลังจากที่โลรอ loading โคตรนาน <laughs> เออรอโหลดโคตรนานนะครับ ดูซิว่าผมจะได้ไหม ผมก็ยังไม่รู้เหมือนกันนะครับ ว่าผมจะได้หรือเปล่า มา มาลุยกัน เฮ้ยมีเวลาจำกัดปะไม่มีเว้ย เออโอเค รู้เรื่องโถ่เอ้ย มานะครับ เฮ้ย โอ้โห อาวุธกระเด็นไปนู่นเลย <laughs> ไปช่างมัน เฮ้ยเดี๋ยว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 เอ้ยอุ้ยรถรถเลือดรถเลือดรถเลือดรถนะครับ โอ้ยชิบหายแล้ว ตกไปแล้ว <laughs> โอ้ยแม่งเล่นยากว่ะโถ่เอ้ยไม่เล่นนานนะครับ สัมผัสอะไรมันก็เลยแบบว่าปอแปะไปหมด <laughs> เอ้ยแม่งปอแปะไปหมดเลย ชิบหายแล้วกูจะตายแล้ว เอาเลือดไปก่อนนะครับ โอเค ไม่เล่นนานเลยอ่ะอุ้ยแมงมุมตัวยังกับไฟ ไม่กลัวครับ นี่เจอหอกแสงทีเดียวครับ เรียบร้อย อันนี้อ่ามีกันมีกุญแจมีกุญแจเปิดไปก่อน โอเค ได้ยี่สิบนะครับ เฮ้ยอันนี้ อันนี้มันเปิดไงอะมันยิงไงอะโอ้ยโอ้โหทำลายได้อะโอ้โหแล้วก็ไม่บอกนะครับเอ้ยเกือบหล่นอีกแล้ว <laughs> โอ้ไม่เล่นนานครับ ไอเกมนี้มันสุ่มเสี่ยงที่จะหล่นจริงๆนะครับ มาสิมาสิมาลุยกันเลยโถ่เอ้ยโอ้มีเลือดอยู่ไม่กลัวหรอกเลือดกูเยอะ <laughs> อ้าวกูเก็บเลือดมาเยอะแยะไปหมดนะไม่กลัวหรอกมาดิอ่าเรียบร้อยนะครับอ่าผมก็เติมเลือดไปก่อน <laughs> เฮ้ยโอ้โหเราเสียเลือดมันก็ลบนะลบสองลบสองนะครับก็ไม่รู้จะได้ของดีๆป่ะนะเออโอเคเอ้ยเดี๋ยวเอ้ยไม่ได้อ่ะถูกเอ้ยอะไรของมึงเนี่ยโอเครู้เรื่องครับเฮ้ยนี่มันกล่องอะไรอ่ะอ๋อผมรู้แล้วเคยเล่นอยู่เคยเล่นอยู่อันแน่รู้มึงต้องตีข้างหลังใช่ไหม <laughs> รู้ครับมาเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวให้กูเล่นกล่องตรงนี้ก่อนอ่าเอ้ยอุ้มโดนเลยโถ่เอ้ยกูจะเล่นกล่องซะหน่อยนี่มันต้องเล่นอย่างนี้นะครับกล่องเฮ้ยโหจะกูจะตายแล้ววะเล่นก่อนครับหลบหลบหลบเอ้ยมึงอะไรมึงเนี่ย เฮ้ยมันไม่พุ่งไปข้างบนน่ะทำไงดีวะ เดินกล่องไปอีกครับ เอ้ยหือเดินกล่องไปอีก หลบครับ จะปราบยังไงวะเนี่ย งงเลยเนี่ยงงจะจัดเลยเนี่ย เลื่อนกล่องไปจนไม่รู้ยังไงแล้วครับงงจะจัดเอ้ยหือมึงจะเฟี้ยงพิษใส่กูอีก ทำไงดีวะ <laughs> เอ้ยโอ้โหหลบหือทำไงดีวะเนี่ย ใครบอกใครรู้ช่วยบอกหน่อยครับว่าทำไงดี หลบครับหลบมาทางนี้ อ่ะเข็นกล้องเข็นกล้องเข็นกล้องมาก่อน คิดก่อนครับขอเวลาผมคิดสักแป๊บก่อนเอาเฮียกล่องตันไปแล้ว <laughs> เออทำไงดีเฮ้ยไม่ปราบแม่งแล้วได้ป่ะไปได้ป่ะ เออเฮ้ยไม่ได้อ่ะมันต้องมันต้องใช้กุญแจตรงนี้ ไม่ได้ครับมันต้องใช้กุญแจตรงนี้แล้วกูจะปราบมึงไงวะเนี่ย เอองงอยู่นะครับเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวผมขอไปตรงนี้ก่อนให้มันรีก่อนนะอ่าให้มันรีก่อนให้มันรีกล่องก่อน มันไม่รีกล่องอะตายแล้วผม ชิบหายแล้วเอากล่องตันไปแล้วเอาทำไงดีเนี่ย เดี๋ยวให้ผมคิดก่อนนะ ยิงอย่างนี้ ไม่ได้ครับ ยิงอย่างนี้ไม่ได้ครับ อ๋อโดนแล้วนี่ไง <laughs> ยิงอย่างนี้ก็ได้เนี่ยโถ่เอ้ย ยิงอย่างนี้อ่าโดนแล้วไหม <laughs> โถ่เอ้ยไม่ยากเลยโถ่เอ้ย ไม่ต้องกล่องนั้นก็ได้ยิงอย่างนี้ก็ได้โถ่เอ้ย โถ่กาก ไม่จำเป็นก็ได้ครับไม่ต้องไม่ต้องยิงอย่างนั้นก็ได้ครับเพราะว่ากล่องนั้นไม่จำเป็นเราโดดได้นะ <laughs> อ่ะไปครับ ชึบ โดดเข้าไป เฮ้ยตรงนี้ยากจะจัดเลยโดดถึงไหมถึงเว้ย ชึบ เอ้ยเอ้ยตายโถ่เอ้ยเสียเลือดนะครับอยากไปได้นั่นไงแสงแสงอะ <laughs> เรื่องเรื่อง อ่าอีกทีครับมาเฮ้ยมีเวลาด้วยอะเวลาจะหมดแล้วชิบหายแล้ว โถ่เอ้ยเราก็นึกว่าไม่ไม่มีเวลานะมีเวลาด้วย โอ้ยตายแล้วผมไม่ทันแล้ว เฮ้ยไอ้บ้าต้องปราบไอ้นี่ด้วยหืมไม่ทันแล้วเนี่ยทันไหมเนี่ยตายไหมดิตายไหมดิ อะไรมึงเนี่ยโอ้โหแปดวิเก้าวิโอ้โหผมไม่คิดว่ามีเวลาเนี่ย อะไรเนี่ยโอ้โหมึงโดดใจเลย ตายไม่ทันแล้วกุญแจ <laughs> ตายไปด้วยเลยครับโอ้โหประมาทไปครับ โอเครู้เรื่อง อ่ะขออีกทีแล้วกัน <laughs> แม่งมันตายกองกองขึ้นมาครบเลยอะโอ้โหตะกี้เห็นไหม อ่ะตะกี้มันตายกล่องขึ้นมาครบเลยนะครับเห็นไหมนะตะกี้โอ้โหเอ้ยผมก็ไม่รู้มันมีเวลาด้วย ลืมไปไงมันมันไม่ได้เล่นนาน <laughs> เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวตาย มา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 ทีนี้ตั้งใจแล้วมีสติแล้วครับ ใช้สมาธิกันหน่อยนะครับนี่ไงนี่ไงเห็นไหมเล่นอย่างนี้ครับ อ่าใช้สติกันหน่อยนะครับนี่มาเอาจริงแล้วนะครับผม ไม่เอาจริงไม่ได้แล้วนะครับ นี่ไงเรียบร้อยเห็นไหมเปิดกุญแจ ชึบมา ต่อจริงแล้วนะ อืมตะกี้ก็ออมมือมานานแล้วนะใช่เปล่าตาย <laughs> ไอ้เฮียล่วงเดียวเลย เออ ออกมือมานานแล้วนะตะเกีย ยังไม่ได้เอาจริงไง เรื่องของเรื่องนี่ พูดอย่าเล่นนะครับ มันก็ยากอยู่เหมือนกันนะ มันไม่ก็ไม่ง่ายเท่าไหร่นะครับ มา อุ้ยดูผมก็โดนอีกแล้ว โดนอย่างเดียวอะ <laughs> เออช่างมันนะไปเถอะ ลุย ลุยเข้าไป นี่ เอ้ย วันนี้ผมจะได้เก็บอันนั้นไหม ไม่มั่นใจเลยนะครับ เอ้า ไม่ถึงเนี่ย อ่า ถึงแล้ว โอเค นี่กูรู้แล้ว ยิงมึงอย่างงี้ใช่ไหม ไม่โดนครับ เดี๋ยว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  เฮ้ย โดน นี่ เอางี้ เอางี้ ทีนี้โดนแน่ เอ้ย หลบ ยิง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  ยิงยิง เข็นไปไหนเลยก็ได้ไป <laughs> นี่ยิงอย่างงี้ก็ได้ครับ เออ โดนแล้วไหมโถเอ้ย ไม่เอาละ ช้าชักช้ารำคาญ เอางี้แหละครับ มามึงยิงกูดิ <laughs> มึงยิงกูมาเลย อ่า เออ หลบได้อะโถเอ้ย แค่นั้นเอง กระปิ๋ว ลูกกระปิ๋ว มา นี่อ่ะ ตายครับ <laughs> เอาของมาเร็วๆครับ ช้าเหลือเกิน เออ ไปครับ ชึบ นี่ยิงมาอย่างงี้ เอา เฮ้ย ยังติดอยู่เดี๋ยว เออ เปิดประตู ลืม <laughs> ลืมไปหมดครับ เพราะว่าเล่นนานแล้วไง อืม โอเค มา ไม่ว่ากันนะ แฟนเกมทั้งหลาย เราเล่นกากสุดอะวันนี้ <laughs> ไปครับ อันนี้ไม่เอาแล้ว เคยเอาแล้วนะครับ แล้วก็ตกไปตายไง มา ทีนี้แหละ เวลา เวลาไม่ช่วยอะไรละ เสร็จเรา ทีนี้ นี่ หลบได้ อะไรมึง นี่ ดู การหลบแบบ โป โปมั้ง <laughs> โปมั้ง ตายอะโถเอ้ย มา มาทีนี้เดี๋ยว เอ้า ระเบิดไปเลยอะโถเอ้ย นึกว่าจะแค่นี้ กล่องอะ เออ กล่องต้องมาพร้อมนะครับ ผมจะเอากล่องอะไรดี ไม่เอากล่องอะไรเลยดีกว่า ผ่านไปเลยดีกว่านะครับ เพราะว่ามันแพงนะตอนนี้ เออ เดี๋ยวผมก็จะไปเอากล่อง hard อะ hard ก็จะถูกหน่อยนะครับ นะ ประมาณนั้นแหละ โอเค ชุบ ผ่านไปได้เรียบร้อย เอาละครับ ผมก็กลับมาที่สถิตินะ ดูที่เป็นไงบ้าง โบนัสสูตร โอ้โห แม่งโดนแปดสิบเลย โอเคครับ โอ้นี่เป็นไง โอ้โห headshot โอ้โห โดน โอ้โห โดนเละเทะ โอ้โห สี่ร้อยแปดสิบเอ็ด โดนหักคะแนนเยอะไปครับผม โอเค รู้เรื่อง มา ผมก็กลับมาอีกแล้วนะ เก็บนี้ต้องเป็นของผม เข้าใหม่ๆครับ ชึบ เฮ้ย ตะกี้ผมเห็น เดี๋ยว เฮ้ยตะกี้ผมเห็นมันก็เป็น easy เหมือนเดิมอะทำไมไม่เป็นมอนดิตแล้วอะ ปกติมันก็จะไอ้นี่นะครับเป็น มอนดิตเป็น hard เป็นอะไรครับ ทำไมเหมือนเดิมเลยอะสงสัยเราต้องเอากล่องแล้วมั้งเออโดนโดนโดนตายตายตายเออตายอืมเฮ้ยยังเออเออกูไม่ยอมตายเออตายอยู่ดี <laughs> ลนอยู่ดีครับเฮ้ยทำไมมันเป็น easy เหมือนเดิมอะโธ่เอ้ยสงสัยต้องเปิดกล่องเอาซะแล้วมั้งวันนี้ ช่างแม่มันไปก่อน นี่ดวนเข้าไปดวนเข้าไปกระโดนเข้าไปครับ ชึบเรียบร้อยไปลุย ไม่เอาอะไรเลยวิ่งหนีอย่างเดียวครับวันนี้เอ้ยลนเกือบไปแล้ว หรือว่าเราได้แต้มน้อยไปวะเออใช่หรือว่าเราได้แต้มน้อยไปวะ ก็มีสิทธิ์นะครับเพราะว่าตะกี้โดนแรกเลยอะโดนแรกแจกกระสุนนะครับตะกี้ จังหวะตะกี้นะครับ เอ้ยตายแน่ผมตายเรียบร้อยโอ้โถเอ้ยเอาออกมาเลยโอ้โถเอ้ยเยอะเรามีเยอะเรามีเยอะ <laughs> ออกมาครับมาไปต่อ อยากจะรู้เหมือนกันครับวันนี้จะได้ของดีๆไหมเออเรื่องของเรื่องอะ ไม่ต้องไปยุ่งมันลบ ยิงอย่างนี้ไปเลยง่ายดี ยิงอย่างนี้ ยิงอย่างนี้ เอ้ยอะไรมึงเนี่ย ลบยิงอย่างนี้ครับเอ้ยโอ้โหไม่โดน เกะกะจริงอันนี้เข็นหนีไปก่อน <laughs> ยิงอย่างนี้เลยครับ เอ้ยอะไรมึงเนี่ย ยิงเฮ้ยไม่โดนอีกอะ โอ้ผมโดนเลือดเลือดผมเสียเยอะเลยเนี่ย อ่ะยิงอย่างนี้แล้วครับมา เล่นมาอย่างนี้เลย <laughs> เออยิงมันตั้งแต่แรกเลยครับอ่ะจบเรียบร้อยตายไปโอเคไปต่อ ไม่มีเวลากำกับกำกับเลยเห็นเห็นนะเนี่ยวันนี้ มาลุย ลงมานี่ อะไรโอ้โหมันโดดหลบอ่ะ อ่าผมใช้เลือดไม่ได้แล้วนะสงสัยเลือดหมดแล้วมั้งครับ ที่เก็บมา <laughs> ไม่เหลือแล้วนะครับเลือดเอ้ย หล่นไปอีกอะโธ่เอ้ยอะไรวะเนี่ยกู ไปต่อ ชึบชึบ เอ้ยโอ้โหเกือบเลยเนี่ยชึบ ชึบ มา ประตูพิพากษานะครับมา ยิงเข้าไปยิงเข้าไปโอ้โห ผมใช้เป็นหอกแสงนะครับเวลายิงมันจะทะลุนะเห็นไหมตายเรียบร้อยโอ้โหเอ้ยไม่ได้เก่งมาก อะ เอาแล้วครับนี่ level up นะครับ หุ้ยกล่องต้องพันสี่แน่ ตายแล้วว่ากล่องต้องพันสี่นะครับกล่องทอง แล้วทำไมไม่เป็นมอนดิตอ่ะโอ้โหตายแล้ว ผมไม่ซื้อได้ไหมเนี่ยไม่ซื้อนะ เพราะมันแพงจัดไปอ่ะ <laughs> ผมมีไม่ถึงพันสี่นะครับอ่ะไปต่อ โอเคครับปุ๊บ ไปลุย เอาละครับผมก็กลับมาที่สกอร์นะ ดูซิเป็นไงมั่ง ผมตายไปทีหนึ่งนะ อ่า ซื้อออกนะ <laughs> ซื้อออกมานะครับ โอ้โหสกอร์ดีมากเลยอะ ขนาดซื้อออกกันเนี่ย โอ้โห หกร้อยหกสิบแปด นะครับ เฮ้ย ผมเคยทำได้ หนึ่งพันหนึ่งร้อย แน่ โอเคนะครับ ไปต่อ เอาละครับ รู้สึกว่าผมจะไม่ได้เก็บอันนี้แล้ว ดูท่าทาง มันก็ยังเป็น easy อยู่อะ ไม่เป็น bandit อะ ทำไมถึงจะเป็น bandit โอ้โห มันจะต้องได้สกอร์ ผมคิดว่าน่า น่าจะต้องได้สกอร์ หนึ่งพันหนึ่งร้อย นะ มันถึงจะเป็นข้ามขั้นเป็น bandit ป่ะ เออเว้ย คงอย่างนั้นนะ ถ้าใครรู้ก็ช่วยคอมเมนต์ไว้ข้างล่างด้วย <laughs> อันนี้ผมไม่รู้จริงนะ ไม่เอาแล้ว ไม่สู้แล้ว ไอ้บ้า ยิ่งเล่นยิ่งงงนะครับ เอาออกไปทางนี้แล้วกัน เอาละครับ ผมก็คงต้องไป มา ไปที่อื่นแล้วกัน <laughs> มา เรามาดวลเสริมแรงกันดีกว่า ไหนๆก็ไหนๆแล้วนะครับ เราก็จะเลือกเป็น hard เลย มา ดวลกันหน่อยนะครับ ชึบ นี่ เอากูไม่เข้าประตู อ่ะ มาดูกันครับว่าใครจะเร็วกว่ากันนะ โอเค โอ้โห มันวิ่งไปก่อนเลยอ่ะ แสดงว่ามันเก่งจะจัดเลยนะครับ ผมดูท่าทางแล้ว อันน่ะ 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 อ่ะ ผมตกมาข้างล่าง เอ้ย กุญแจ ผมก็มีกุญแจนะ แต่ผมก็จะไม่เปิดของแล้วกัน อ่ะ มันอยากไปก่อนนะครับ อ่ะ ให้มันไปก่อน เหยียบได้ครับ <laughs> เป็นไงล่ะ เหยียบได้นะครับ นี่อ่ะ เหยียบได้ไหม ไปได้หมดเลยครับ <laughs> โอเค ผมชนะแน่ <laughs> อ่า มีแสง มีอะไร มีไฟ ผมผ่านได้หมด <laughs> ผมผ่านได้หมดเลยครับ ไม่ต้องห่วงครับ เรียบร้อยครับ <laughs> เออเดี๋ยวเอ้ย ผ่านได้หมดเลยอ่ะ เอ้ย ลบ ไอ้ โดนตามลบ ไอ้ ไม่รู้นะครับ ลบกัน ชิบหายแล้ว ไอ้ปลาหมึก ตายแน่เลยกู ตายแน่ ตายแน่ เอ้ย ชิบหายแล้ว ลบก่อน โอ้โห แม่งบอส โหดจะจัด ชิบหายแล้ว ลบก่อนครับ ไม่บอสมันโหดเงี้ย <laughs> จะตายแล้วเนี่ย โอ้แม่งไม่ใช่โหดธรรมดา โหดแบบ เออ มึงสู้กันมันไปก่อน <laughs> เอ้ย ตายแล้ว โอเค รู้เรื่อง โดนไปแล้ว ไปแล้ว กูไปแล้ว กูไม่อยู่แล้ว <laughs> โอเคครับ รู้เรื่อง อ่ะ กูไปแล้ว กูไม่อยู่แล้ว <laughs> มึงจะโหดแค่ไหนไม่รู้ กูไม่อยู่แล้วครับ อ่า โอเค รู้เรื่องครับผม ชนะไปแล้ว แน่นอน <laughs> แน่ แต้มเราเปล่า สี่ร้อยฟ้านะครับ อ่า โอเค รู้เรื่อง นะ มาดูซิ ใครเป็นไง แต้ม นี่ไง เห็นไหม นาทีดีฟ้า เป็นไง โอ้โห แต้มมันเยอะฟ้า โอ้โห โดนทุกอย่างเลยเรา แพ้ชัวร์ครับ โอ้โห ดีแค่เวลาอย่างเดียว เอาเป็นว่าเราวิ่งอย่างเดียวไม่ได้นะ โอ้โห เราวิ่งเราก็จะแพ้นะ เออ ถ้าเราวิ่งอย่างเดียวเราแพ้นะครับ เอื้อตัวระเบิดไม่ระเบิดนะครับ เอื้อระเบิดไปแล้วโอ้ เราก็รู้ได้อย่างหนึ่งครับถ้าเราวิ่งอย่างเดียวเราก็จะแพ้นะ โอเค มาขอลองอีกทีแล้วกัน มา เอา hard เลย ทีนี้ตั้งใจเล่นแล้วนะครับเพราะว่าตะกี้ไม่ได้เล่นนานไงก็เลยไม่รู้นะครับเราก็วิ่งเอาชนะอย่างเดียวอ่าโอเคมาลุย มาไปลุยครับ ชึบชึบ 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 ชึบเอ้ยหล่น ไม่โดนครับ มา ชึบชึบ ชึบ ชึบมา เอามา ดูซิทีนี้เราจะชนะไหมครับ อยากจะรู้เหมือนกันว่าเราจะชนะไหม เปิดเอากุญแจ <laughs> ไปลุย มาหลบ หลบ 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 <laughs> มาดูที่ว่าเราจะชนะไหมไม้ปู เฮ้ยหลบหืม หลบอืม หลบ หลบ เปิด ลบมาอยากจะรู้เหมือนกันว่าเราจะชนะไหมครับลบ ลบ ลบ <laughs> มาดิต่างคนต่างลบมา ตายเรียบร้อย มาเรียบร้อยไปแล้วครับมาทีเนี้ย ไม่ชนะให้มันรู้ไปดิครับ เรียบร้อยมาทีนี้ชนะไหม นี่ไงเห็นไหมแปดร้อยฝ่าต้องชนะแน่ๆครับทีนี้ มาตัดสินกัน นี่ไงเป็นไงหนึ่งไปแล้ว นี่ไงเป็นไง โธ่ ให้มันรู้ซะมั่งครับใครเป็นใครจำไม่ได้ไงเราวิ่งอย่างเดียวเลยนะครับเออโอเคครับ เรียบร้อยนี่ไง โอเคยูวิงนะครับโอ้โหได้ต้องหมื่นห้าเนี่ยได้เงินเยอะเลยนะครับเรียบร้อยอ๋อระเบิดไปแล้วช่างมันครับ อ่าโอเคครับผมก็จะออกไปก่อนนะฟึบ เอาละครับวันนี้ผมก็เล่น ตามใจผมนะ <laughs> เออถ้าใครมีอะไรก็ ฝากคอมเมนต์ไว้ข้างล่างเลยครับยังสงสัยว่าทำไมผมเล่น พี่ไปชิงกิบนะครับเออคือ ปกติเนี่ยเราเล่น easy แล้วมันถ้าเราชนะเนี่ยมันก็จะผ่านไปมอนดิดผ่านไป hard นะเออผมก็ยังงงอยู่ว่าเออทำไมมันถึงผ่านไม่ได้ ถ้าใครรู้ก็คอมเมนต์ไว้ข้างล่างด้วยนะครับ ก็ฝากกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปวิดีโอต่อไปด้วยนะครับ อืม Subscribe ก็คือติดตามมาแหละครับเออผมปุ่มแดงๆอ่ะกดไปเลย แล้วอย่าลืมเลยนะ กดปุ่มกระดิ่งด้วยนะครับ อืมถ้าเวลามีคลิปวิดีโอใหม่ๆของผมอะมันก็จะดีดขึ้น เป็นคลิปวิดีโอแรกๆเลยนะเออ ส่วนวันนี้ผมใน Pop Xman ก็คงต้องขอลาไปก่อนนะครับ วันนี้เล่นกากเหลือเกิน เพราะว่าไม่ได้มาเล่นนานแล้วนะครับ Magic Rampage ไว้ให้ผมไปฝึกอยู่สักสองสามวันนะครับ ผมก็จะมาทำอะไรที่แบบประมาณเนี้ยใหม่แล้วกัน <laughs> อันนี้ก็ถือเป็น อี พี พิเศษแล้วกันนะ ส่วนวันนี้ผมต้องขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับผม บ๊ายบาย see you again ทุกคนนะครับผม <laughs>